โอเค คลิปที่แล้วเลย โอเค บอกเพื่อนแป๊บ ก๊อปที่เราเขียนสิ ก๊อปที่เราเขียนสิ แล้วใส่ชื่อนายแทน ก๊อปที่เราเขียนสิ แล้วใส่ชื่อนายแทน ใส่ชื่อนายตรงคำว่าสายฟ้า ใส่ชื่อนายตรงคำว่าสายฟ้า บอกว่าไง ใส่ชื่อนายตรงคำว่าสายฟ้า มันฟังผมพิมพ์บ้างไหม ใส่ชื่อนายตรงคำว่าสายฟ้า TEARK ขี้เกียจเขียนชื่อให้มัน ให้มันเขียนเอาเอง ยืนมุมมันผมสามารถกดป้ายได้ไหม ได้ แปลว่ามันเขียนอยู่ กดก๊อปปี้เลย กดก๊อปปี้เลย ไม่ใช่มันทำไม่เป็นอีกนะ เจอหลายคนมากที่ทำไม่เป็น กดตรงรูป เดี๋ยวผมจะสอนวิธีกดก๊อปปี้ กดตรงรูปตัว I กดตรงนี้ โอเค ไม่ต้องทำดีกว่า มันสอนยาก คือให้คุณกดตรงนี้ กดตรงนี้ฮะ เวลาขึ้นแป้นพิมพ์ เวลาจะก๊อปอะไรกดตรงนี้ปึ๊บ ถ้าคุณจะเลือกทั้งหมด กดเลือกทั้งหมด เลือกทั้งหมดแล้วก็กดคัดลอก หรือถ้าคุณจะเลือกแค่อันเดียว กด สมมติผมทำแบบนี้ ก็คือเลือกกี่อันก็แล้วแต่ สำหรับคนที่เคยผมก็จะแปลกใหม่มาก มันยากอยู่แล้วนะ ไม่ต้องบอก ที่มีรูปบ่ ตรง นี้ มี รู ตรงนี้มีรู เพื่อนตรงนี้มีรู ตรงนี้มีรู รูบักเอกเลยเพื่อน ไหน นี่ไง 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 จะสอบมันยากไปไหนเนี่ย ไม่ ท่าไม้ตาย RKO แบบเด็ดๆ นี่ไง ปิด รูแป๊บ ปิดรูแป๊บ เพื่อนมันใช้อะไร วะ เพื่อนมันเหมือนจะใช้เป็นนี่นี่ ปิดรูแป๊บ เพื่อนอยู่ไหนอะ เพื่อน มันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้วเพื่อนไม่นะ เพื่อนคิดถึงนาย พี่แกน่าจะไปสู่สุคติ อยู่ไหนแป๊บฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน มันชอบแจ้งเตือนเนี่ยผมจะปิดการแจ้งเตือน อยู่ไหน บอกนะห้องนี้ เอ๊ะมันน่าสงสัย ไม่มี เชยว่ะ <laughs> ใช่ฮะเชย แต่งห้องได้เชยจุงเบย จุงเบย เบย ทำไมต้องเป็นเบย เนี่ยทำไมมันดูไม่ได้ฮะ ผมยังงงอยู่เลยมันดูไม่ได้ทั้งที่เกมนี้มันไม่มีการอนุญาตอะไรเลย นอกจากอนุญาตให้มีโฆษณา แค่นี้ อนุญาตให้มีโฆษณา คือมันดูไม่ได้บางคนดูได้อะไรวะภาคใหม่ห่วยแต่ภาคเก่าคนชอบแบบเนี้ย เอากล้องวงจรปิดไปวางตรงนู้นไปวางตรงนี้เวลา ใครเดินผ่านจะได้โผล่ไปยิง ภาคเก่ายังดีกว่าอีกนะ ห่วยแตก ลากกล้องวงจรปิดคมๆ ลากกล้องวงจรปิดคมๆ จิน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  ทำไร ทำเลย โอ้โห เขาทำเลย ไปดูแป๊บพ่อหนุ่มคนนั้นทำไรพ่อหนุ่มใจเกเร โอ้โห ทางมันไม่มีทางเข้า เข้าไม่ได้ ว่ะ เข้าไม่ได้อะท่านผู้ชม เข้าไม่ได้อะ โอเค ผมว่าผมเป็นพ่อหนุ่มตัวเล็ก สุดเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วดีกว่า ตัวใหญ่ดีกว่ามันจะค่อยขับรถได้ไป หรือถ้าผมตัวเล็กผมก็กระโดดเข้าได้ เวลาขับรถผมตัวใหญ่ก็จริงแต่ผมสามารถกระโดดเข้าซอกได้ <gasps> อีปิก มีบันไดตรงใจจะมีชั้นสอง อะ กระตุก off ปิด on ติดแบบนี้ฮะ แหงนมันขึ้นนิดนึง ทำโรงหนังให้เพื่อนดีกว่า ทำโรงหนังให้เพื่อนนี่ ทำโรงหนังให้เพื่อนนี่ นี่ไง มันปรับยากไปไหม นี่กว่าจะได้ มันปรับยากไปฮะ ปรับยากอะท่านผู้ชม คือมันทำยากอะ ทิ้งผมซะงั้น คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ Goodbye see you again next time อย่าลืมพาเพื่อนมาติดตามช่องผมด้วยไม่งั้น ผมจะไม่ทำคลิปล้อเล่น บาย